สวัสดีนักศึกษาที่เรียนในรายวิชาโครงงานทุกคนนะครับ หรือชื่อวิชาว่าโปรเจกต์ในคลิปนี้ก็จะมาอธิบายในส่วนของเอกสารภาคผนวกขอไข่ให้กับพวกเราได้ รับฟังนะครับโดยมีชื่อ เอกสารว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับ ก็ต้อง บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในการจัดทำเอกสารเนี่ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกำหนด วิธีการเรียงเอกสารวิธีการนำเสนอข้อมูลตามลำดับต่างๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่เรียนกับครูก็ จะต้องจัดทำเอกสารภาคผนวกขอโดยมีหัวข้อว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับ แต่ถ้ามีนักเรียนนักศึกษาจากแผนกอื่นวิไลอื่นที่เข้ามาดูเนี่ย ก็อาจจะเรียงเอกสารเกี่ยวข้องกับการวิจัยไว้ในภาคผนวกคอควายภาคผนวกงองูหรือภาคผนวกกอไก่ก็แล้วแต่ครูประจำวิชานะครับ แต่ในส่วนของสาระสำคัญก็คือเรามาดูว่า เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนั้นมันจะมีเอกสารอะไรบ้าง ดังนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่ทำเอกสารมาถึงภาคผนวกขอไข่แล้วนะครับ เเวลาที่เราทำเอกสารเนี่ย โดยเฉพาะบทที่สี่นะครับ เราจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยเยอะมากนะครับแล้วก็บทที่สามด้วย แล้วเอกสารหลักฐานยืนยันข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันไม่สามารถนำมาใส่ในบทที่สามหรือบทที่สี่ได้ เพราะว่ามันจะทำให้เอกสารมันเยอะเกินไปแล้วก็ทำให้คนอ่านเอกสารบทที่สามบทที่สี่เนี่ยต้องใช้เวลาอ่านเยอะเปิดหลายแผ่นเกินไปเนี่ยก็ ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องเอาเอกสารที่เป็นหลักฐานเนี่ยมาเก็บไว้ในส่วนของภาคผนวกขอไข่นะครับ ก็จะรวมไว้ที่ ภาคผนวกขอไข่นี่แหละครับงั้นเรามาดูกันว่าที่ครูกำหนดไว้มันจะมีอะไรบ้างนะ มาดูเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ตัวอย่างนะครับเป็นภาพตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ รายวิชานี้ที่ครูเป็นคนสอนนั้นจะมีเครื่องมืออยู่ตัวเดียวก็คือแบบประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้งานที่มีต่อนะครับ ก็จะเป็นชื่อแบบประเมินที่เราระบุไว้ในบทที่สามไว้อยู่แล้วนะครับ เวลานำเสนอก็คือให้เราใส่เป็นตัวอย่างภาพนะครับหรือ เอาแบบฟอร์มตัวจริงนะมาแทรกหลังจากที่เราจะเข้าเล่มนะครับ ก็คือเอาตัวจริงปริ้นมาสักแผ่นหนึ่งแล้วเอามาใส่ก็ได้หรือจะแคปเป็นภาพแล้วเอามาใส่ในพื้นที่ของหน้ากระดาษตรงนี้ก็ได้นะครับให้เห็นว่า เครื่องมือที่เราใช้งานมันมีหน้าตามันมีรายการเป็นยังไงนะ ก็เครื่องมือนะครับที่จะยกตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้ากลุ่มไหนเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะปรับแบบประเมินนะครับให้เข้ากับงานของตัวเองให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็เอาใบนี้ไปปริ้นนะครับ ไปปริ้นเสร็จปั๊บ ก็เอาไปเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับพอเก็บรวบรวมข้อมูลเสร็จเนี่ย ก็ต้อง ทำยังไงครับ ก็เอาในส่วนของ แบบประเมินเหล่านั้นเนี่ย มาวิเคราะห์ข้อมูลก่อนต่อไปนะครับแต่ว่าในส่วนที่ครูต้องการนะครับก็คือ ให้เอาเป็นแบบประเมินเพียวๆแบบนี้ก่อนที่เราปรับไปแล้วนะครับที่มันไม่ใช่ตัวหนังสือสีแดงแล้วนะ นะครับแคปภาพหรือเอาปริ้นเป็นแผ่นตัวจริงเนี่ยมา มาแทรกหลังจากหน้าภาคผนวกขอก็ได้ครับมาแทรกตรงนี้นะ มันก็จะได้ เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับยกตัวอย่างเนี่ยอย่างหน้านี้ครับเนี่ยก็เป็นการแทรกแบบประเมินเข้ามาที่เป็นรูปภาพไม่ได้เอาแบบปริ้นใส่กระดาษแล้วเอามาแทรกนะ ส่วนใหญ่แล้วแนะนำให้จัดเป็นรูปภาพมาใส่มันจะได้ง่ายนะครับเวลาตามหารูปภาพที่หลังเนี่ยมัน มันไม่ต้องไปรื้อเอกสารนะเพราะว่า ข้อมูลมันอยู่ในนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นแค่ข้อมูลตัวอย่างนะครับฉะนั้นของเราเนี่ยเราต้องปรับให้เป็นของเราแล้วแล้วก็ ลบตัวหนังสือสีแดงออกให้หมดนะครับเอามาใส่ ทำให้ในส่วนของตัวอย่างก็เสร็จแล้วนะครับ ดึงไปไว้หน้าเดียวกันก็ได้นะครับหรือว่าจะแยกหน้ามาก็ได้นะครับก็ลองทำมาก่อนเดี๋ยวจะพิจารณาความเหมาะสมของแต่ละกลุ่ม แนะนำนิดหนึ่งนะครับถ้าเอามาเป็นภาพเนี่ยก็ควรใส่ตีกรอบเป็นเส้นๆแบบนี้ด้วย เนี่ยเป็นเส้นแบบเนี้ย จะได้เห็นว่าอ๋ออันนี้มันเป็นภาพตัวอย่างนะครับ อ่ะก็เลื่อนลงมาอีก หัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นผลการประเมินของกลุ่มตัวอย่างฉบับจริงนะครับ มีจำนวนกี่ฉบับระบุไปด้วย ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้หมายความว่า เราจะต้องไปนำนะครับแบบประเมินที่ผ่านการประเมินของกลุ่มตัวอย่างแล้วอย่างเช่นเราเขียนว่าหกสิบฉบับเนี่ยเราก็จะมีเอกสารที่มีคนติ๊กให้เนี่ยตามกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยหกสิบฉบับนะครับ ก็จะเป็นแบบประเมินแบบนี้แหละครับแต่มันจะอยู่ในกระดาษแล้วมีรอยติ๊กเนี่ยมีรอยติ๊กมีรอยตอบคำถามมาเรียบร้อยนะครับหกสิบฉบับ ให้เอาฉบับหกสิบฉบับตัวนั้นเนี่ย สแกนนะครับสแกนเก็บไว้ใน Google Drive ของตัวเองเก็บไว้ในโฟลเดอร์เก็บไว้ใน OneDrive อะไรก็แล้วแต่ของพวกเราเลยนะครับ เพื่อที่จะเอามานะครับนำเสนอในส่วนของ อหัวข้อผลการประเมินของกลุ่มตัวอย่างฉบับจริงนะครับ หลังจากหน้านี้เสร็จก็นำเสนอไปเลยนะครับ โดย เราจะปริ้น เอกสารฉบับจริงนั้นนะครับถ่ายเอกสารหรือว่าเอาฉบับจริงมามาแทรกไว้เลยก็ได้นะครับแต่ฉบับจริงเนี่ยบอกได้เลยว่า บางคนน่าจะทำเลอะนะครับดังนั้นน่าจะถ่ายเอกสารหรือว่า ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มันมีมาแทรกนะครับ หรือจะใช้วิธีการสแกนแล้วก็แคปเป็นภาพมาใส่นะครับเอาไว้ หลังจากหัวข้อ นี้นะครับก็เรียงกันไปเลยนะครับโดยครูมีเงื่อนไขตรงนี้ให้เราได้ทำเอาไว้นะครับเพราะว่าบางกลุ่มเนี่ยกลุ่มตัวอย่างเยอะมากนะครับถ้าใส่แล้วมันจะทำให้เอกสารเนี่ยหนาผิดปกตินะครับ จะใช้วิธีการแคปภาพก็ได้นะครับหรือใช้ตัวจริงก็ได้นะ โดยปกติเวลาเราจะใส่เนี่ยจะใส่แบบประเมินหนึ่งฉบับต่อหนึ่งหน้านะครับก็หมายความว่าเนี่ย ตัวที่ผ่านการติ๊กแล้วเนี่ยก็จะใส่หนึ่งหน้าแบบนี้เลยนะครับนะมีหกสิบ หกสิบแผ่นก็ใส่มาหกสิบหน้านะครับแต่ว่ามันเยอะเกินไปนะครับครูก็เลยกำหนดแบบนี้ครับ ให้เราใส่ประมาณสิบห้าตัวอย่างนะครับที่เป็นฉบับจริงมานะครับ นอกจากนั้นนะครับให้เราอัปโหลด ไปไว้ใน Google Drive ของกลุ่มตนเองนะครับแล้วใส่ คิว อาร์ Code ไว้ให้สแกนนะครับ เพื่อให้คนที่เข้ามาทีหลังเนี่ยไว้สแกนเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับหรือ ใส่ตัวอย่างสิบห้าแล้วก็ใส่ทั้งหมดไว้ใน Google Drive ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เพราะทุกอย่างแล้วเวลาเรากลับมาตรวจสอบมันจะได้มีหลักฐานครบนะ ก็เอาเป็นว่า เราจะเอามาใส่ ในเอกสารรูปเล่มของเราสิบห้าตัวอย่างแล้ว ทุกตัวอย่างก็อัปโหลดขึ้น Google Drive นะครับแล้วก็ทำ คิว อาร์ Code เก็บไว้ก็ได้นะครับมันก็จะได้เห็น ทั้งหมดนะไอ้สิบห้าตัวอย่างก็เอามาใส่แบบนี้ครับเอามาใส่แบบนี้เลยนะก็รันเลขหน้าให้ครูด้วยนะครับเอามาใส่แบบนี้เลยก็จะมีตัวอย่างที่ผ่านการติ๊กๆแล้วเนี่ยของแต่ละคนแต่ละฉบับเนี่ยใส่มาในนี้นะครับสิบห้าแผ่นพอครบสิบห้าแผ่นเสร็จปั๊บแผ่นต่อไปเนี่ยก็ให้ไปปรับปรุง ข้อมูลตรงนี้นะครับเนี่ย หัวหัวข้อเป็นตามนี้เลยนะครับ คิว อาร์ Code ไฟล์ผลการประเมินของกลุ่มตัวอย่างฉบับจริงนะครับ ตั้งแต่ฉบับที่สิบหกถึงฉบับสุดท้ายของเราก็เติมลงไป แล้วเราก็ไปก๊อปนะครับลิงก์ของ Google Drive มา ไปสร้างเป็น คิว อาร์ Code แล้วเอาภาพ คิว อาร์ Code มาแปะไว้ตรงนี้ครับ แล้วถ้าอยากให้เขาเข้าผ่านลิงก์ได้ก็เอาลิงก์ที่เราก๊อปมาเนี่ยนะครับก่อนที่ทำ คิว อาร์ Code เนี่ยมาใส่ตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับเขาจะได้ เข้าไปดูได้สองทางเลยนะครับมันก็จะทำให้เอกสารของเราเนี่ยไม่ไม่เยอะมากจนเกินไปนะครับ แต่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบหลักฐานต่างๆได้นะครับนะอันนี้ก็ประยุกต์ใช้เรื่องของ คิว อาร์ Code ให้ เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ลิงก์เนี่ยถ้าลิงก์มันยาวเกินไปก็ไปทำเป็น short link หรือลิงก์สั้นนะครับเดี๋ยวครูจะ มีคลิปอธิบายเพิ่มเติมให้เรานะครับแต่ถ้าใครทำเป็นแล้วก็ไม่ต้องดูคลิปนะครับทำได้เลยนะ อ่ะก็เป็นการอธิบายวิธีการทำในส่วนของภาคผนวกขอไข่ ประมาณนี้นะครับไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับบางวิไลบางแผนกนี่อาจจะให้ทำภาคผนวกขอเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารเกี่ยวกับการวิจัยเยอะมากนะครับก็จะมีในส่วนของ บันทึกเชิญผู้เชี่ยวชาญก็มีอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าของที่ครูสอนเนี่ยไม่ได้พาไปถึงขั้นนั้นนะครับ ก็ อยากให้รู้จักพื้นฐานของการวิจัยแล้วก็มีเอกสารที่เกี่ยวข้องมานำเสนอเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ อันที่ครูสอนจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่บาง วิไลที่เยอะๆเนี่ย ถ้าเยอะแล้วมันเกี่ยวข้องกับการทำวิจัยก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าเยอะแล้วมันไม่เกี่ยวข้องเลยอันนี้ก็ต้อง ก็ต้องพิจารณาตัดในส่วนที่เกี่ยวข้องออกนะครับนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะ อ่ะ ภาคผนวกขอไข่เราจะทำได้ตอนไหนครับอ่า ภาคผนวกขอไข่เราสามารถทำได้ก่อนนะครับในหัวข้อตัวอย่างเครื่องมือเนี่ยหลังจากที่เราทำบทที่สามเสร็จเพราะมันเป็นการแคปแค่ภาพ หรือ แทรกเอกสารฉบับนั้นน่ะที่เราปริ้นน่ะมาใส่แค่นั้นเองนะครับปรับปรุงเป็นของเราเสร็จก็แคปภาพมาใส่แบบนี้ก็ได้มันจะได้น่าดูหน่อยนะครับหรือจะ รอเอาใส่ตอนที่ เราปริ้นออกมาแล้วแล้วก่อนจะเข้าเล่มก็ได้นะครับแต่อย่าลืมนะไม่ใช่ว่า ไปเข้าเล่มแล้วลืมอีกก็งานเข้านะครับ ส่วน หัวข้อนี้นะครับผลการประเมินของกลุ่มตัวอย่างฉบับจริงก็ทำได้หลังจากที่เราไปเก็บรวบรวมข้อมูลก็คือเอาชิ้นงานไปเปิดให้เขาดูเอาชิ้นงานไป present แล้วคนก็ประเมินให้เราครบแล้วก็ ทำในส่วนตรงนี้รอได้เลยนะครับแล้วก็ค่อยเรียงเลขหน้าทีหลังก็ได้นะ นั้นวิธีการทำไม่ได้ยากเลยนะครับ ย้ำนิดหนึ่งว่า งานทุกอย่างเนี่ยเราควรจะมีเก็บไว้ใน Google Drive แยกเป็นโฟลเดอร์ของตัวเองตัวเองแล้วนะครับมันจะได้เข้าถึงได้ง่ายนะครับ จะได้ไม่อ้างว่าหนูลืมเอาแฟลชไดรฟ์มาค่ะหนูไม่ได้เอาคอมมานะครับอย่างน้อยเราทำเสร็จอัพขึ้น Google Drive เวลามาทำงานต่อมันก็เปิดได้นะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อธิบายวิธีการทำภาคผนวกขอไข่ประมาณเท่านี้ หากไม่เข้าใจนะครับก็คอมเมนต์สอบถามหรือ inbox เข้ามาสอบถามครูโดยตรงได้นะ ถ้าไม่ถูก แบบของใครที่ต้องการมาดูก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า มาดูตัวอย่างที่ เรา ทำวิจัยในลักษณะนี้นะครับ นะ เจอกันในคลิปต่อไปครับภาคผนวกคอควายครับสวัสดีครับ